พระธรรมสองพงศ์กษัตริย์บทที่หนึ่ง หลังจากที่อาหับสิ้นพระชน ชนชาติโมอับกบฏต่ออิสราเอล ฝ่ายอาหัสยา ทรงพลัดตกจากเฉลียงชั้นบนของพระราชวังที่สมาเรียพระอาการสาหัส พระองค์จึงทรงใช้ผู้สื่อสารไปกล่าวกับพวกเขาว่า จงไปปรึกษาบาอัลเซบูบเทพเจ้าแห่งเอโครนว่า อาการบาดเจ็บของเราจะหายหรือไม่ แต่ทูตขององค์พระผู้เป็นเจ้ากล่าวกับเอลียาชาวทิชบีว่า จงไปพบผู้สื่อสารของกษัตริย์สมาเรียนั้นและถามพวกเขาว่า ในอิสราเอลไม่มีพระเจ้าหรือ ทำไมพวกเจ้าจึงต้องไปปรึกษาบาอัลเซบูบเทพเจ้าแห่งเอโครน เพราะเหตุนี้องค์พระผู้เป็นเจ้าจึงตรัสว่า เจ้าจะไม่ได้ลุกจากเตียงที่นอนอยู่ เจ้าจะต้องตายแน่ แล้วเอลียาก็ไป เมื่อผู้สื่อสารของกษัตริย์กลับไปเข้าเฝ้า กษัตริย์ตรัสถามว่า พวกเจ้ากลับมาทำไม พวกเขาทูลว่ามีชายคนหนึ่งเดินเข้ามาหาพวกข้าพระบาท แล้วบอกให้กลับมาทูลฝ่าพระบาทว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสว่า ในอิสราเอลไม่มีพระเจ้าหรือ ทำไมเจ้าจึงต้องส่งคนไปปรึกษาบาอัลเซบูบเทพเจ้าแห่งเอโครน เพราะเหตุนี้เจ้าจะไม่ได้ลุกจากเตียงแต่จะต้องตายแน่นอน กษัตริย์ตรัสถามว่า ชายคนที่มาพบและบอกเรื่องนี้แก่พวกเจ้าหน้าตาท่าทางเป็นอย่างไร พวกเขาทูลว่า เขาสวมเสื้อคลุมขนสัตว์ และใช้สายหนังคาดเอว กษัตริย์ตรัสว่า เขาคือเอลียาชาวทิชบี แล้วพระองค์ทรงใช้ทหารคนหนึ่งพร้อมด้วยทหารห้าสิบนายไปหาเอลียา นายทหารขึ้นไปพบเอลียาซึ่งนั่งอยู่บนยอดเขาแห่งหนึ่ง และกล่าวกับเขาว่า คนของพระเจ้ากษัตริย์ตรัสว่าจงลงมาเถิด เอลียาตอบนายทหารผู้นั้นว่า หากเราเป็นคนของพระเจ้า ขอให้ไฟตกลงมาจากสวรรค์เผาผลาญเจ้าและทหารทั้งห้าสิบนายของเจ้า ไฟก็ตกลงมาเผาผลาญนายทหารและคนของเขาวอดวาย กษัตริย์ จึงส่งนายทหารอีกคนพร้อมด้วยทหารห้าสิบนายมา นายทหารกล่าวกับเอลียาว่า คนของพระเจ้า กษัตริย์ตรัสว่า จงลงมาทันที เอลียาตอบว่า หากเราเป็นคนของพระเจ้า ขอให้ไฟตกลงมาจากสวรรค์เผาผลาญเจ้าและทหารห้าสิบนายของเจ้า แล้วไฟจากพระเจ้าก็ลงมาจากสวรรค์ เผานายทหารและทหารทั้งห้าสิบนายวอดวาย กษัตริย์จึงส่งนายทหารกับทหารอีกห้าสิบนายมาเป็นครั้งที่สาม คราวนี้ นายทหารคุกเข่าลง อ้อนวอนต่อหน้าเอลียาว่า ข้าแต่คนของพระเจ้า โปรดไว้ชีวิตข้าพเจ้า และคนทั้งห้าสิบคน ซึ่งเป็นผู้รับใช้ของท่าน ไฟจากสวรรค์ได้ลงมาเผาผลาญนายทหารสองคนก่อนหน้านี้กับพวก แต่บัดนี้ ขอให้ไว้ชีวิตข้าพเจ้าเถิด ทูตขององค์พระผู้เป็นเจ้ากล่าวกับเอลียาว่า อย่ากลัวเลย ไปกับเขาเถิด เอลียาจึงลงไปกับเขา แล้วไปเข้าเฝ้ากษัตริย์ เอลียาทูลกษัตริย์ว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสดังนี้ว่า เป็นเพราะในอิสราเอลไม่มีพระเจ้าให้ปรึกษาใช่ไหม เจ้าจึงต้องส่งคนไปถามบาอัลเซบูบเทพเจ้าแห่งเอโครน เนื่องจากเจ้าทำเช่นนี้ เจ้าจะไม่ได้ลุกจากเตียง แต่เจ้าจะต้องตายแน่นอน ดังนั้นอาหัสยาจึงสิ้นพระชนม์ตามที่องค์พระผู้เป็นเจ้าได้ตรัสไว้ผ่านทางเอลียา เนื่องจากอาหัสยาไม่มีโอรส โยรัมจึงขึ้นครองราชย์แทน ตรงกับปีที่สองแห่งรัชกาลกษัตริย์เยโฮรัม โอรสเยโฮชาฟัตแห่งยูดาห์ เหตุการณ์อื่นๆในรัชกาลอาหัสยาและพระราชกิจที่ทรงทำ มีบันทึกไว้ในจดหมายเหตุกษัตริย์แห่งอิสราเอลไม่ใช่หรือ พระธรรมสองพงศ์กษัตริย์บทที่สอง เมื่อใกล้เวลาที่องค์พระผู้เป็นเจ้าจะทรงรับเอลียาขึ้นสวรรค์ด้วยพายุหมุน เอลียากับเอลิชาเดินทางออกจากกิลกาล เอลียากล่าวกับเอลิชาว่า เจ้าจงพักที่นี่เถิด องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงบัญชาให้เราไปยังเบธเอล แต่เอลิชาตอบว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงพระชนอยู่ และท่านมีชีวิตอยู่แน่ฉันใด ข้าพเจ้าก็จะไม่ไปจากท่านฉันนั้น คนทั้งสองจึงเดินทางไปยังเบธเอลด้วยกัน บรรดาผู้เผยพระวจนะที่เบธเอล ออกมาพบเอลิชาและถามว่า ท่านรู้หรือไม่ว่าองค์พระผู้เป็นเจ้ากำลังจะรับอาจารย์ของท่านไปในวันนี้ เอลิชาตอบว่า เรารู้แล้ว อย่าพูดเรื่องนี้เลย แล้วเอลียากล่าวกับเอลิชาว่า เอลิชาเอ๋ยจงพักอยู่ที่นี่ องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงใช้เราไปยังเมืองเยริโค เอลิชาตอบว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงพระชนอยู่และท่านมีชีวิตอยู่แน่ฉันใด ข้าพเจ้าจะไม่ไปจากท่านฉันนั้น คนทั้งสองจึงเดินทางต่อไปยังเมืองเยริโค บรรดาผู้เผยพระวจนะที่เมืองเยริโคมาหาเอลิชาและถามเขาว่า ท่านรู้หรือไม่ว่าองค์พระผู้เป็นเจ้ากำลังจะรับอาจารย์ของท่านไปในวันนี้ เอลิชาตอบว่า เรารู้แล้วอย่าพูดเรื่องนี้เลย เอลียาจึงกล่าวกับเอลิชาว่าจงพักอยู่ที่นี่ องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงใช้เราไปยังแม่น้ำจอร์แดน เอลิชาตอบว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงพระชนอยู่และท่านมีชีวิตอยู่แน่ฉันใด ข้าพเจ้าจะไม่ไปจากท่านฉันนั้น คนทั้งสองจึงเดินทางต่อไปด้วยกัน เอลียากับเอลิชามาหยุดอยู่ริมแม่น้ำจอร์แดน ขณะที่ผู้เผยพระวจนะห้าสิบคนยืนดูอยู่ห่างๆ แล้วเอลียาถอดเสื้อคลุมออก ม้วนและฟาดลงที่แม่น้ำ น้ำก็แยกออก คนทั้งสองจึงเดินข้ามไปบนพื้นแห้ง เมื่อข้ามมาแล้วเอลียากล่าวกับเอลิชาว่า บอกมาเถิด เราจะทำอะไรให้เจ้าได้บ้างก่อนที่เราจะถูกรับไป เอลิชาตอบว่า โปรดให้ข้าพเจ้าได้รับมรดกในฤทธิอำนาจของท่านเป็นสองเท่า เอลียากล่าวว่า เจ้าขอสิ่งที่ยากนัก แต่หากเจ้าเห็นเราถูกรับขึ้นไป เจ้าก็จะได้รับตามที่ขอ หากไม่เห็นเจ้าก็จะไม่ได้ ขณะที่คนทั้งสองเดินสนทนากันไป ทันใดนั้นเอง มีราชรถเพลิงเทียมด้วยม้าเพลิงปรากฏขึ้น และแยกคนทั้งสองจากกัน เอลียาก็ถูกพายุหมุนหอบขึ้นสู่สวรรค์ เอลิชาเห็นดังนั้นจึงร้องตะโกนว่า ท่านบิดา ท่านบิดาของข้าพเจ้า ผู้เป็นราชรถและพลม้าแห่งอิสราเอล แล้วเอลิชาก็ไม่เห็นเอลียาอีก เขาจึงฉีกเสื้อผ้าของตนขาด จากนั้นเขาจึงหยิบเสื้อคลุมของเอลียาที่ตกอยู่ขึ้นมา และกลับไปยืนที่ริมฝั่งแม่น้ำจอร์แดน แล้วเอาเสื้อคลุมนั้นฟาดน้ำและร้องว่า พระยาเวห์พระเจ้าของเอลียาอยู่ที่ไหน น้ำก็แยกออก เอลิชาจึงเดินข้ามไป บรรดาผู้เผยพระวจนะจากเมืองเยริโคซึ่งเฝ้าดูอยู่ก็กล่าวว่า ฤทธิอำนาจของเอลียามาอยู่กับเอลิชาแล้ว พวกเขาพากันมากราบคำนับเอลิชาและกล่าวว่า ท่านขอรับ พวกข้าพเจ้ามีคนหนุ่มฉกรรจ์ห้าสิบคน ให้พวกเขาออกไปค้นหาอาจารย์ของท่านเถิด บางทีพระวิญญาณขององค์พระผู้เป็นเจ้า อาจจะรับอาจารย์ของท่านขึ้นไป และปล่อยไว้บนภูเขาหรือหุบเขาแห่งใดแห่งหนึ่ง เอลิชาตอบว่า ไม่ต้องส่งพวกเขาไป แต่พวกเขารบเร้าจนเอลิชาขัดไม่ได้ เขาจึงกล่าวว่าจะไปก็ไป จากนั้นคนห้าสิบคนก็ออกไปตามหาตลอดสามวันแต่ไม่พบเอลียา ส่วนเอลิชายังคงอยู่ที่เมืองเยริโค เมื่อพวกเขากลับมาถึง เอลิชาจึงกล่าวกับพวกเขาว่า เราบอกแล้วไม่ใช่หรือว่าไม่ต้องไป ชาวเมืองนั้นมาแจ้งเอลิชาว่า ท่านก็เห็นแล้วว่าเมืองนี้ตั้งอยู่ในทำเลดี แต่น้ำนั้นใช้ไม่ได้ และแผ่นดินก็ไม่เกิดผล เอลิชากล่าวว่า จงเอาชามใหม่ใส่เกลือมาให้เรา พวกเขาก็นำมาให้เอลิชา เอลิชาจึงเดินออกไปที่บ่อน้ำเมืองนั้น เทเกลือลงไปและประกาศว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสว่า เราได้ทำให้น้ำแห่งนี้มีสภาพดีแล้ว ตั้งแต่นี้ไป มันจะไม่เป็นเหตุให้ตาย หรือทำให้แผ่นดินไม่เกิดผลอีก น้ำก็คงสภาพดีเช่นนั้นตลอดมาจนทุกวันนี้ ตามที่เอลิชาได้กล่าวไว้ จากที่นั่นเอลิชาเดินทางไปยังเบธเอล ระหว่างทางมีเด็กผู้ชายกลุ่มหนึ่งออกมาจากเมืองนั้น มาถากถางล้อเลียนเขาว่า ออกไปให้พ้นเจ้าคนหัวล้าน ออกไปให้พ้นเจ้าคนหัวล้าน เอลิชาจึงหันกลับมามองและสาปแช่งพวกเขาในพระนามของพระยาเวห์แล้วมีแม่หมีสองตัวออกจากป่ามาฆ่าพวกเขาตายไปสี่สิบสองคน จากนั้นเอลิชาไปยังภูเขาคาร์เมล และจากที่นั่นกลับมายังสมาเรีย พระธรรมสองพงศ์กษัตริย์บทที่สาม โยรัมโอรสของอาหับขึ้นเป็นกษัตริย์แห่งอิสราเอลในสมาเรีย ตรงกับปีที่สิบแปดของรัชกาลกษัตริย์เยโฮชาฟัตแห่งยูดาห์ทรงครองราชย์อยู่สิบสองปี พระองค์ทรงทำสิ่งที่ชั่วในสายพระเนตรขององค์พระผู้เป็นเจ้า แต่ไม่ถึงขนาดที่ราชบิดาและราชมารดาของพระองค์ได้ทรงทำไว้ พระองค์ทรงกวาดล้างหินศักดิ์สิทธิ์ของพระบาอัลซึ่งราชบิดาได้สร้างไว้ แต่โยรัมยังคงยึดมั่นในบาปของเยโรโบอัมบุตรเนบัตซึ่งชักนำอิสราเอลให้ทำตาม โยรัมไม่ได้เลิกทำบาปนั้น ฝ่ายกษัตริย์เมชาแห่งโมอับทรงเลี้ยงแกะ พระองค์ต้องนำลูกแกะหนึ่งแสนตัว และขนแกะตัวผู้หนึ่งแสนตัวมาเป็นบรรณาการแก่กษัตริย์อิสราเอล แต่หลังจากอาหับสิ้นพระชนม์แล้ว กษัตริย์โมอับก็กบฏต่อกษัตริย์อิสราเอล ครั้งนั้นกษัตริย์โยรัมจึงเสด็จจากสมาเรียและระดมทัพอิสราเอลทั้งหมด และส่งสารไปยังกษัตริย์เยโฮชาฟัตแห่งยูดาห์มีใจความว่า กษัตริย์โมอับกบฏต่อข้าพเจ้า ท่านจะช่วยข้าพเจ้ารบกับโมอับหรือไม่ เยโฮชาฟัตตอบว่า ข้าพเจ้าจะไปกับท่าน เราเป็นพวกเดียวกัน คนของข้าพเจ้าก็เหมือนเป็นคนของท่าน ม้าของข้าพเจ้าก็เหมือนเป็นม้าของท่าน กษัตริย์เยโฮชาฟัตถามว่า ว่าแต่เราจะโจมตีจากทางไหน โยรัมตอบว่า จากถิ่นกันดารเอโดม ฉะนั้นกษัตริย์อิสราเอลจึงกรีธาทัพออกไปร่วมรบกับกษัตริย์ยูดาห์และกษัตริย์เอโดม หลังจากอ้อมผ่านถิ่นกันดารเป็นเวลาเจ็ดวัน ก็ไม่มีน้ำเหลือสำหรับคนและสัตว์พาหนะเลย กษัตริย์อิสราเอลตรัสว่า อะไรกันนี่ องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงนำเราทั้งสามกษัตริย์มาที่นี่ เพื่อมอบไว้ในมือของโมอับหรือ แต่เยโฮชาฟัตตรัสถามว่า ที่นี่ไม่มีผู้เผยพระวจนะขององค์พระผู้เป็นเจ้าเลยหรือ เราจะได้ขอให้ช่วยทูลถามองค์พระผู้เป็นเจ้า นายทหารคนหนึ่งของกษัตริย์อิสราเอลทูลว่า เอลิชาบุตรชาฟัตอยู่ที่นี่ เขาเคยเป็นผู้ช่วยของเอลียา เยโฮชาฟัตตรัสว่า เราจะรู้พระดำรัสขององค์พระผู้เป็นเจ้าจากเขาผู้นี้ ฉะนั้นกษัตริย์อิสราเอล กษัตริย์เยโฮชาฟัตและกษัตริย์เอโดม จึงไปพบเอลิชา เอลิชากล่าวกับกษัตริย์อิสราเอลว่า เรามีอะไรเกี่ยวข้องกันหรือ ไปหาผู้เผยพระวจนะของบิดามารดาท่านสิ แต่กษัตริย์อิสราเอลตรัสว่า ไม่ได้ เพราะองค์พระผู้เป็นเจ้านี่แหละทรงเรียกเราทั้งสามกษัตริย์มา เพื่อมอบไว้ในมือของโมอับ เอลิชาตอบว่า พระยาเวห์ผู้ทรงฤทธิ์ ซึ่งเรารับใช้ทรงพระชนอยู่แน่ฉันใด ถ้าไม่ใช่เพราะเห็นแก่กษัตริย์เยโฮชาฟัตแห่งยูดาห์ เราจะไม่มองหน้าท่านฉันนั้น ไม่ใส่ใจด้วยซ้ำว่าท่านอยู่ที่นี่ บัดนี้ขอให้ไปหานักเล่นพิณมาคนหนึ่ง ขณะที่นักเล่นพิณกำลังบรรเลง พระหัตถ์ขององค์พระผู้เป็นเจ้ามาเหนือเอลิชา และเขากล่าวว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสดังนี้ว่า จงทำให้หุบเขาแห่งนี้เต็มไปด้วยหลุมบ่อ เพราะองค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสดังนี้ว่า ท่านจะไม่เห็นลมไม่เห็นฝน แต่หุบเขาแห่งนี้จะมีน้ำเต็ม เพื่อให้ท่านกับฝูงวัวและสัตว์อื่นๆมีน้ำดื่ม การนี้เป็นเรื่องง่ายในสายพระเนตรขององค์พระผู้เป็นเจ้า ทั้งพระองค์จะทรงมอบโมอับไว้ในมือของท่าน ท่านจะพิชิตหัวเมืองเอก และหัวเมืองป้อมปราการทุกเมืองของเขา ท่านจะโค่นต้นไม้งามๆทุกต้น อุดตาน้ำทั้งหลาย และทำลายแผ่นดินดีๆทั้งหมดด้วยหิน วันรุ่งขึ้นประมาณเวลาถวายเครื่องบูชายามเช้า มีน้ำไหลมาจากทางเอโดม ไม่ช้าน้ำก็นองแผ่นดิน ฝ่ายโมอับได้ยินว่าบรรดากษัตริย์มารบกับตน ก็เกณฑ์ผู้ชายทุกคนที่พอจะรบทัพจับศึกได้ ไม่ว่าหนุ่มหรือแก่ และให้คนเหล่านั้นประจำการอยู่ที่ชายแดน เมื่อพวกโมอับตื่นขึ้นแต่เช้า ดวงอาทิตย์ส่องพื้นน้ำ พวกเขามองเห็นน้ำมีสีแดงฉานเหมือนเลือด พวกเขาก็ร้องว่า เลือดนี่นา สามทัพนั้นคงตะลุมบอนฆ่าฟันกันเอง พี่น้องโมอับเอ๋ย เราไปริบข้าวของกันดีกว่า แต่เมื่อพวกโมอับมาถึงค่ายพักของอิสราเอล กองทัพอิสราเอลก็กรูเข้าไปสู้รบจนพวกเขาพ่ายหนี ฝ่ายอิสราเอลบุกเข้าไปในดินแดนและสังหารชาวโมอับ พวกเขาทำลายเมืองต่างๆ แต่ละคนเอาก้อนหินกลบพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์เสียหมด ถมทางน้ำทั้งหลาย โค่นต้นไม้ดีๆทั้งหมด จนเหลือแต่เมืองคีหะเรเศษที่ยังไม่ถูกทำลาย แต่คีหะเรเศษก็ถูกล้อม และถูกโจมตีด้วยน้ำมือทหารที่ใช้สลิง เมื่อกษัตริย์โมอับเห็นว่าแพ้สงคราม จึงนำพลดาบเจ็ดร้อยคนตีฝ่าออกไปด้านกษัตริย์เอโดม แต่ไม่สำเร็จ เขาจึงนำโอรสหัวปี ซึ่งจะได้เป็นกษัตริย์องค์ต่อไปมาฆ่า และเผาบูชายัญบนกำแพงเมือง พวกเขาข้างแค้นอิสราเอลยิ่งนัก และต่างถอนทัพกลับไปยังดินแดนของตน
พระธรรมลูกาบทที่ยี่สิบสี่ เช้ามืดวันต้นสัปดาห์ พวกผู้หญิงนำเครื่องหอมที่เตรียมไว้มาที่อุโมงค์ พวกนางพบว่าก้อนหินถูกกลิ้งออกจากปากอุโมงค์แล้ว แต่เมื่อเข้าไป พวกนางก็ไม่พบพระศพขององค์พระเยซูเจ้า ขณะที่กำลังแปลกใจในเรื่องนี้ ทันใดนั้น ชายสองคนสวมเสื้อผ้าซึ่งส่องประกายเหมือนฟ้าแลบมายืนอยู่ข้างๆพวกเขา พวกผู้หญิงน้อมกายซบหน้าลงกับพื้นด้วยความตกใจ แต่ชายทั้งสองพูดกับพวกนางว่า เหตุใดพวกท่านมามองหาคนเป็นในหมู่คนตาย พระองค์ไม่ได้ทรงอยู่ที่นี่ พระองค์ทรงเป็นขึ้นแล้ว จงระลึกถึงสิ่งที่พระองค์ทรงบอกพวกท่านไว้ ขณะที่ยังอยู่ในแคว้นกาลิลี ที่ว่าบุตรมนุษย์จะต้องถูกมอบไว้ในมือของคนบาป ถูกตรึงตายที่ไม้กางเขน และในวันที่สามจะทรงให้เป็นขึ้นมาใหม่ และพวกเขาจึงระลึกถึงพระดำรัสของพระองค์ เมื่อพวกนางกลับมาจากอุโมงค์แล้ว พวกนางก็เล่าเรื่องทั้งหมดนี้ให้สาวกสิบเอ็ดคนและคนอื่นๆทั้งปวงฟัง ผู้ที่เล่าเรื่องนี้ให้เหล่าอัครทูตฟังคือ มารี ชาวมักดาลา โยอันนา มารีมารดาของยากอบ และผู้หญิงคนอื่นๆที่อยู่กับพวกเขา แต่พวกเขาไม่เชื่อผู้หญิงเหล่านี้ เพราะฟังดูเป็นเรื่องเหลวไหล แต่เปโตรลุกขึ้นวิ่งไปที่อุโมงค์แล้วก้มลงมอง เขาเห็นแต่แถบผ้าลินินกองอยู่ จึงกลับไปครุ่นคิดด้วยความประหลาดใจในสิ่งที่เกิดขึ้น ในวันนั้น สาวกสองคนกำลังจะไปหมู่บ้านเอมมาอุส ซึ่งห่างจากกรุงเยรูซาเล็มประมาณ สิบเอ็ด กิโลเมตร ทั้งสองสนทนากันเกี่ยวกับทุกสิ่งที่เกิดขึ้น ขณะที่เขากำลังพูดคุยถกเถียงเรื่องต่างๆกันอยู่นั้น พระเยซูเองได้เสด็จมาและทรงเดินไปกับพวกเขา แต่ทั้งคู่ถูกทำให้จำพระองค์ไม่ได้ พระองค์ตรัสถามพวกเขาว่า ระหว่างเดินมาตามทาง พวกท่านพูดคุยเรื่องอะไรกันอยู่หรือ ทั้งสองยืนนิ่ง หน้าตาโศกเศร้า คนหนึ่งชื่อเคลโอปัส ทูลถามพระองค์ว่า ท่านเป็นเพียงแขกเมืองมากรุงเยรูซาเล็มหรือ จึงไม่รู้เรื่องต่างๆที่เกิดขึ้นที่นั่นในช่วงนี้ เรื่องอะไรหรือ พระองค์ตรัสถาม ทั้งสองจึงทูลว่า เรื่องพระเยซูแห่งนาซาเรต พระองค์ทรงเป็นผู้เผยพระวจนะ ทรงฤทธิ์อำนาจในวาจาและการกระทำทั้งต่อหน้าพระเจ้าและต่อหน้าประชาชนทั้งปวง ผู้หัวหน้าปุโรหิตกับผู้นำของเรามอบพระองค์ให้รับโทษประหาร พวกเขาตรึงพระองค์ที่ไม้กางเขน แต่พวกเราหวังไว้ว่า พระองค์คือผู้ที่จะมาไถ่ชนชาติอิสราเอล และยิ่งไปกว่านั้น นี่เป็นวันที่สาม นับตั้งแต่เรื่องทั้งหมดนี้เกิดขึ้น นอกจากนั้น ผู้หญิงบางคนในพวกเรายังทำให้เราประหลาดใจ คือเช้ามืดวันนี้ พวกนางไปที่อุโมงค์ แต่ไม่พบพระศพของพระองค์ พวกนางกลับมาบอกเราว่า เห็นนิมิตมีทูตสวรรค์มาบอกว่า พระองค์ยังทรงพระชนอยู่ แล้วเพื่อนของเราบางคนไปที่อุโมงค์และได้พบเหมือนอย่างที่พวกผู้หญิงบอกไว้ แต่ไม่เห็นพระองค์ พระเยซูตรัสกับทั้งสองว่า พวกท่านช่างเขลาจริงหนอ และจิตใจช่างเชื่องช้าที่จะเชื่อสิ่งทั้งปวง ซึ่งบรรดาผู้เผยพระวจนะกล่าวไว้ พระคริสต์ต้องทนทุกข์ทรมานด้วยสิ่งเหล่านั้น แล้วเข้าสู่พระเกียรติสิริของพระองค์ไม่ใช่หรือ จากนั้นพระองค์ทรงอธิบายทุกอย่างที่กล่าวไว้ในพระคัมภีร์เกี่ยวกับพระองค์เอง ให้เขาทั้งสองฟัง ตั้งแต่โมเสสตลอดจนผู้เผยพระวจนะทั้งปวง เมื่อเข้ามาใกล้หมู่บ้านที่เขาทั้งสองจะไปนั้น พระเยซูทรงทำทีว่าจะเลยไป แต่ทั้งคู่ทูลคะยั้นคะยอว่า แวะอยู่กับเราก่อนเถิด เพราะใกล้ค่ำจนจะหมดวันแล้ว ดังนั้นพระองค์จึงทรงพักอยู่กับพวกเขา เมื่อพระองค์ทรงร่วมโต๊ะกับพวกเขา ทรงหยิบขนมปัง ขอบพระคุณพระเจ้า และหักส่งให้พวกเขา แล้วตาของพวกเขาก็สว่าง และจำพระองค์ได้ และพระองค์ทรงหายไปจากสายตาของพวกเขา พวกเขาจึงพูดกันว่า ใจของเราเร่าร้อนอยู่ภายในไม่ใช่หรือ ขณะพระองค์ตรัสกับเรากลางทาง และยกพระคัมภีร์มาอธิบายให้เราฟัง ทั้งสองลุกขึ้น กลับมาที่กรุงเยรูซาเล็มทันที พวกเขาพบสาวกสิบเอ็ดคนกับพวกชุมนุมกันอยู่ และกำลังพูดกันว่า เป็นความจริง องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเป็นขึ้นแล้ว ทรงปรากฏแก่ซีโมน ทั้งสองจึงเล่าสิ่งที่เกิดขึ้นกลางทาง และที่พวกเขาจำพระเยซูได้เมื่อทรงหักขนมปัง